เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ ลูกค้าเป็นรถสไตล์ Naked Bike นะฮะ เป็นรุ่น KAWASAKI Z สามร้อย ABS นะครับลูกค้านะ คันนี้สวยๆเลยมีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะฮะลูกค้าสวยๆเลยนะฮะอย่างแรกเลยนะครับ ลูกค้าชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีเหลืองตัดด้วยดำนะฮะเข้ากันสุดๆไปเลยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามร้อยซีซีนะครับเป็นระบบหัวฉีดแล้วนะครับลูกค้าเครื่องยนต์เดิมๆแห้งๆไม่เคยแกะเลยท่อได้มาเป็นท่อแต่งของ Akrapovic นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะ เจ้าคันนี้นะลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลครับมีปลอกแฮนด์แต่งมาให้นะฮะหนึ่งคู่นะแล้วก็มือเบรกมือคลัตช์ครับกระจกแต่งมาให้ชิวหน้าแต่งนะครับสวยๆเลยครับลูกค้าไฟหรี่แต่งมีไฟหน้าสปอตไลท์ด้วยนะอ่าสวยๆเลยนะเจ้าคันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ อ่าเป็นไง สามารถปรับสีได้นะครับลูกค้าอันนี้เป็นสีเหลืองนะฮะอันนี้เป็นสีขาวนะนี่อันนี้เป็นระบบปิดนะครับผมสวยๆเลยนะครับระบบเบรก เอ บี เอส ใช้ทำงานได้ปกติเลยครับดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะฮะชุดสีสวยๆเลยครับกิ๊บๆเหมือนฝั่งนู้นเลยรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างเพียงเท่านั้นนะฮะโซ่สเตอร์สะอาดกิ๊บเลยครับลูกค้าอ่าไฟเลี้ยวหลังแต่งนะแล้วก็ไฟท้ายแต่งมาให้คันนี้ได้ท้ายสั้นมาด้วยนะครับลูกค้าโดยรวมรถสวยมากๆฮะรถพร้อมขับขี่ใช้งานเลย อ่าลั่นๆประมาณนี้เลยนะฮะ หากใครสนใจรถสวยๆแบบเจ้าคันนี้รีบมาจับมาจองได้เลยนะฮะเจ้าคันนี้นะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะยอดดาวน์ยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลยคันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ